ดวงการเงินดีดีมาอันดับหนึ่งทั้ง12ราศีเลยนะ
ก่อนจะไปเช็คดวง อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนมาพบกับชาวราศีพิจิกนะคะชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงานค่ะ ดวงการงานในครึ่งปีหลังของชาวราศีพิจิกค่ะสำหรับคนที่ว่างงานอยู่ตอนนี้ไม่ต้องเอะอะใจไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ เพราะว่านี่เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมเท่านั้น ขึ้นอยู่กับ ถ้าอยากให้แม่นยำแล้วก็เจาะจงลงลึกรายละเอียดต้องขึ้นอยู่กับวันเดือนปีเกิดของคุณด้วยนะคะแม่หมอก้อยเหมารวมเป็นชาวราศีพิจิกนะเป็นแบบเหมานะคะ ดวงการงานเนี่ยใครที่ว่างงานอยู่กำลังรองานหรืออยากที่จะ ทำงานที่ใหม่ ยังไม่เป็นผลสำเร็จนะยังไม่มีโอกาสได้งานในช่วงครึ่งปีหลังยังไม่เป็นผลสำเร็จเพราะถ้าเกิดว่าคุณไปได้งานนะกรณีที่คิดว่าคุณคิดว่าน่าจะได้โอเคละแต่การจะได้งานน่ะ ถ้าคุณเข้าไปแล้วคุณมีโอกาสที่จะลาออกอีกนะคะเพราะว่าดวงการงานไม่โดดเด่นในเรื่องของงานประจำทำแล้วก็ไม่ค่อยดีทำแล้วก็ไม่ค่อยพอใจเข้าไปทำงานใหม่ๆเดือน2เดือนแรกก็ไม่ค่อยพอใจอยากจะลาออก อยากใช้ชีวิตสันโดษอยากมีความสุขในรูปแบบของความพอเพียงอยากทำงานของตัวเองอยากทำงานกิจการส่วนตัว ถูกต้องแล้วล่ะค่ะถ้าใครที่ยังไม่ได้งานในช่วงครึ่งปีหลังไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าจริงๆแล้วว่าดวงการงานของคุณเนี่ยคุณเหมาะสมที่จะทำธุรกิจส่วนตัวมากกว่าทำอะไรที่เป็นของตัวเองมากกว่าคุณน่ะไม่เหมาะนะชาวราศีพิจิกหลายคนนะคะไม่ได้เหมารวมว่าทุกคนแต่หลายคนเหมาะที่จะเป็นเจ้านายตัวเองมากกว่าเพราะชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งลึกซึ้งก็คือสมองดีสติปัญญาดีมีความเฉลียวฉลาดในตัวของตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีพิจิกทุกคนเนี่ย ค่อนข้างจะโดดเด่นทำอะไรก็มักจะโดดเด่นเพราะทำอะไรแล้วมักจะมีคนขี้อิจฉาอย่างเช่นเพื่อนร่วมงานบ้างเพื่อนร่วมองค์กรบ้างเพื่อนร่วมธุรกิจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมักจะโดนเพ่งเล็งและเป็นที่อิจฉาเป็นเรื่องของปกตินะเป็นเรื่องปกติของชาวราศีพิจิกนะคะแต่คราวนี้ค่ะ แล้วถ้ายังไม่ได้งานแม่หมอบอกว่าเหมาะที่จะทำอะไรเป็นของตัวเองมากกว่าใช่ไหมถูกต้องครึ่งปีหลังคุณเหมาะที่จะคิดค้นหรือสร้างไอเดียสร้างงานของคุณสร้างธุรกิจของคุณเองถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปในรูปแบบของความ ไม่ได้ยิ่งใหญ่ไม่ได้อลังการไม่ได้สุดโต่งแต่มันเป็นผลดีกับคุณเพราะว่างานของคุณนะคะ ถ้าคุณคิดได้แล้วคุณกล้าที่จะลงมือทำอะค่ะ งานของคุณก็จะเหมือน ประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง มันจะดีกว่าราศีอื่นนิดนึงก็คือราศีอื่นถ้าลงทุนไปแล้วไม่ชัวร์ไม่แน่มันจะได้หรือเปล่า แต่ราศีพิจิกถ้าคิดจะทำอะไรแล้วคุณทำสำเร็จถึงแม้มันจะไม่ปังไม่รุ่งไม่ดัง เพราะคุณรู้ว่าวันนี้ไม่ใช่ของคุณแต่วันข้างหน้าจะเป็นของคุณแน่นอนถูกต้องแล้ว ดังนั้นช่วงครึ่งปีหลังเป็นช่วงแห่งสติปัญญา คุณจะมีโอกาสใช้ความรู้ความสามารถของคุณเองเนี่ยไปเผยแพร่หรือทำอะไรต่อสาธารณชนมากขึ้นทำอะไรให้เป็นที่แบบรู้จักนับหน้าถือตามากขึ้น ซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่ดีให้ธุรกิจของคุณในอนาคต หรือตัวคุณเองมีความโดดเด่นในช่วงปลายปี บอกได้เลยว่าช่วงพฤศจิกานะพฤศจิกาปลายปีนี้ก็เป็นทีของคุณเหมือนกัน พอเป็นทีของคุณแล้วรับรองว่างานคุณนะจะรุ่งจะดังจะปัง และใครที่รองานประจำเดือนพฤศจิกาช่วงนั้นประมาณวันที่ 24 25 ช่วงนั้น คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง คุณจะมีงานเข้ามาเยอะ คุณจะไม่เหนื่อยไม่เหงาอีกต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะโชคดีอย่างหนึ่งคือคุณจะมีมิตรแท้และผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมอุปถัมภ์ช่วยเหลือสนับสนุนคุณในเรื่องการงานนั่นเองค่ะ ส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วจะเป็นอย่างไร ทำงานประจำอยู่แล้ว คุณก็จะเหมือนงานของคุณไม่ได้โดดเด่นมากนัก แต่คุณจะต้องใช้สมองและสติปัญญาเยอะมากเพื่อที่จะเอาชนะแข่งขันคู่ศัตรูนะคะ คุณไม่อยากแข่งขันเลย คุณเหนื่อยมาก คุณอยากอยู่แบบสมถะ คือคุณอยากทำงานไปแบบเรื่อยๆ ทำตามความสามารถสุดความสามารถสุดกำลัง แต่การทำงานประจำของคุณเนี่ยค่ะ ผู้ใหญ่กำลังเพ่งเล็งคุณ คือเขาพร้อมที่จะสนับสนุนคุณ พร้อมที่จะดันคุณไปสู่อะไรที่มันก้าวหน้ากว่านี้ แต่คุณเนี่ย รู้สึกจะเหนื่อย รู้สึกจะยอม รู้สึกจะท้อนะคะ ก็เช่นเดียวกันก็คือคุณอดทนไว้หน่อยนะ แล้วคุณก็พยายามใช้ความสามารถของคุณต่อไป เพราะเดือนพฤศจิกายนน่ะ คุณก็จะเห็นผลในงานของคุณเช่นกัน เห็นผลในความอดทนและความพยายาม เห็นผลในความที่คุณแบบไม่เป็นศัตรูกับใครอ่ะ ถึงแม้คุณจะโดดเด่น <laughs> แต่คุณจะมีมิตรแล้วก็เหมือนมีเพื่อนแท้เพื่อนที่ดีคอยประคองกันไปด้วยกัน แล้วเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณก็จะเหมือนโดดเด่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนท่านที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว ใครที่กำลังทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ ถามว่าช่วงครึ่งปีหลังเป็นช่วงของการเหมาะแก่การลงทุนเพิ่มไหม ก็ยังไม่เหมาะมากนัก ก็คือเป็นช่วงที่คุณเนี่ย แสดงศักยภาพของคุณมากกว่า ไม่ได้แสดงศักยภาพด้วยการเงินหรือการลงทุนเยอะๆ แต่แสดงศักยภาพ แสดงสปิริต แสดงความเก่งความสามารถของคุณให้โลกรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอย่าเจ้าของธุรกิจเนี่ย คุณอย่าเอาเงินเนี่ยไปเป็นตัว ตัดสินใจในตัวสินค้า คือลงทุนเพิ่มแล้วจะดี ยังไม่ใช่คำตอบ ทางที่ดีก็คือลงทุนไม่ต้องเยอะ แต่ใช้ความสามารถให้เยอะ เพราะคุณจะโดดเด่นและดังขึ้นอีกครั้ง คุณยังเงินไหลมาเทมาอีกครั้งด้วยความสามารถของคุณเองนะคะ ก็เป็นที่ไว้วางใจได้นะราศีพิจิกในช่วงครึ่งปีหลังในเรื่องของการงาน ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในช่วงของความไปได้เรื่อยๆ แต่มันมีข้อดีอยู่ในนั้นคือ เป็นการเตรียมตัวที่จะเด่นที่จะดังที่จะโดดเหนือคนอื่น เด่นดังกว่าคนอื่น สินค้าคุณจะขายดีมากขึ้น ธุรกิจคุณจะมีเกณฑ์การลงทุนได้ดีขึ้นในช่วงพฤศจิกายนเป็นต้นไปนั่นเองค่ะ ในเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ดวงการเงินค่อนข้างดีเลยทีเดียว ท่านใดที่เหมือนกำลังรอเงินก้อนอยู่เนี่ย มีโอกาสได้ คือตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ท่านใดที่กำลังรอเกี่ยวกับเรื่องของสถานะการเงิน ไม่ว่าจะรอเงินก้อน รอเงินสด รอเงินเข้า รอเงินต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ กู้ยืมหรือใครยืมไปรอเอามาจ่ายอะไรพวกนี้ค่ะ หลังมิถุนายนเป็นต้นไปคุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นการเงินคุณเริ่มเข้าตั้งแต่เดือนมิถุนายน เริ่มเข้าเริ่มดีใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่จะมีเกณฑ์หลุดพ้นจากหนี้สิน หลุดพ้นจากบ่วงกรรมการเงิน และใครที่สถานะการเงินไม่ดีมา2ปีแล้วนะคะ จริงๆราศีพิจิกเนี่ยสถานะการเงินคือไม่ค่อยดีมาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะ ก็คือได้ไม่เยอะ แล้วก็เราเนี่ยยังมีความหวังที่จะอยากให้มันกลับมาดังมาปังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าถามว่าคุณจะมีโอกาสดังปังอีกครั้งหนึ่งไหมกับเรื่องการเงิน มีโอกาสแน่นอน ชาวราศีพิจิกตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ดวงการเงินดีดีมาอันดับหนึ่งทั้ง12ราศีเลย เพราะว่าใครที่เหมือนต้องการเงินก้อนเงินสดรอเงินอยู่ มันจะได้มันจะเข้า แต่ใครที่ ติดหนี้ติดสินเราอยู่ ก็จะมีการนำมาชำระคืนให้กับเรานั่นเอง แล้วใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ ก็มีโอกาสที่จะได้ใช้หนี้แล้วล่ะ ได้ใช้หนี้ได้ชดใช้หนี้ได้หมดเวรหมดกรรมกับไอ้คนที่ไปยืมมาสักที รวมถึง ราศีพิจิกมีเกณฑ์ขายสินทรัพย์ ขายทรัพย์สิน มีเกณฑ์ขายบ้านขายรถ แต่คุณจะได้เงินก้อนโตจากการขายนั้น ได้บ้านใหม่ด้วยนะ รถใหม่บ้านใหม่ แล้วก็ทรัพย์สินอะไรใหม่ๆ ยกเว้นแฟนใหม่นะ ไม่มี <laughs> นะคะ ก็คือเป็นเรื่องที่เหมือน การเงินเริ่มแบบดีงาม สบายใจ บอกได้คำเดียวเลยว่าดวงการเงินสบายใจ สบายใจแบบไหลลื่นนะคะ แฮปปี้มากๆนะคะ ก็จัดว่าดีงามค่ะ ชาวราศีพิจิกค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องของโชคลาภ โชคลาภของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้าง ดวงโชคลาภของชาวราศีพิจิกสำหรับตัวคุณเอง ไม่ค่อยได้หรอก แต่บอกเลยว่าโชคลาภจะเกิดจากคนรอบตัวคุณ โดยเฉพาะคนในบ้าน อย่างเช่นแฟนคุณ สามีคุณ คุณพ่อคุณแม่ ลูกคุณอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณต้องการโชคลาภคุณไปหามาจากคนเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดอะไรก็ว่าไป <laughs> นะคะ แต่แม่หมอก้อยเล็งดูแล้วว่าโชคลาภจะเกิดกับสามีคุณหรือแฟนคุณ สำหรับดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ดวงความรักของชาวราศีพิจิกครึ่งปีหลัง คนที่เขาเรียกว่า คนโสดก่อนนะคะ ดวงคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยมั่นใจเลยว่าครึ่งปีหลังคุณจะเจอเนื้อคู่ คุณจะเจอเนื้อคู่แล้วคุณก็จะเจอแบบคนที่ถูกใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือข้ามเพศก็ตาม คุณจะเจอคนที่ถูกใจแล้วคนคนนี้ค่ะ จะเป็นคนที่มีศักดิ์มีสี มีภาวะเป็นผู้นำสูง มีความกระตือรือร้น คือเป็นคนที่เพอร์เฟกต์ คุณจะเจอคนคนนั้นนะคะ แต่คราวนี้ความรักขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง เพราะว่าครึ่งปีหลังคุณมีเกณฑ์เจ้าชู้เหลือเกิน <laughs> ชาวราศีพิจิกครึ่งปีหลังคุณมีเกณฑ์เจ้าชู้เหลือเกิน เพราะว่าจะมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณเยอะ จะมีคนเข้ามาเหมือนบางคนนะ มีคนเข้ามาขอดูแล เข้ามาขอมีอะไรด้วย เข้ามาขอเป็นแฟน ขอเป็นเพื่อนสนิท คือหรือแม้กระทั่งขอเลี้ยงดู เลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีเลย ข้อเสียนิดนึง ข้อเสียอีก <laughs> ก็คือคุณต้องดูดีๆนะคะ เพราะว่าดวงครึ่งปีหลังสำหรับคนโสดเนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะตกเป็นน้อย ตกเป็นภรรยาน้อยเขา คุณอาจจะ เคยมีแฟนมาแล้ว แล้วอยู่ๆคุณเลิกกับแฟนไป จากคนที่เคยเป็นเบอร์หนึ่ง คุณอาจจะต้องเป็นเบอร์สอง เป็นรองเขา แต่จะได้การเลี้ยงดูอุปถัมภ์ดูแลเป็นอย่างดี แล้วถามว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะเหมือนจากเบอร์สองนะ สมมุตินะคะ ใครที่เป็นเบอร์2อยู่ตอนนี้ค่ะ เป็นเบอร์2หรือโลกใบที่2ของคนรักของคุณอยู่ตอนนี้ค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะขึ้นเป็นเบอร์1ไหมก็ไม่นะ คุณอาจจะตกอยู่ในสถานะของคนโสดซะด้วยซ้ำ คนโสดคือสถานะโสดแต่ในใจไม่โสด ในใจก็คือมีใครบางคนแต่ก็เป็นสองรองเขานะคะ แล้วถามว่าคุณจะได้ขึ้นมาเป็นเบอร์1ไหม ไม่มีวี่แวว แต่คุณจะอยู่อย่างสุขสบาย เพราะว่าเขาจะเลี้ยงดูคุณนะคะ เลี้ยงด้วยเงินนะ ไม่ใช่เลี้ยงด้วยลำแข้งลำขานะ <laughs> เลี้ยงดูด้วยแบบว่าอุปถัมภ์อย่างดีดูแลอย่างดีรักแล้วก็เอาใจใส่คุณนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็อย่าลืมตัวเองนะ เพราะว่าคุณเนี่ยจะมีคนเข้ามามากมากอ่ะคุณมีเสน่ห์ในช่วงครึ่งปีหลัง คุณแพรวพราวมากเสน่ห์คุณดีมากนะคะ โดยเฉพาะคนโสด คนโสด คนที่เคยพลาดพลั้งเสียใจผิดหวังต่างๆนานา คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่อยากมีใคร แต่เป็นไปไม่ได้แน่นอน มันมีเข้ามาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโซเชียล เพื่อนติดต่อมาให้ คนนู้นคนนี้ติดต่อมาให้อะไรเงี้ย เข้ามาแน่นอน แม่หมอมั่นใจเหลือเกินว่าเข้ามาแน่นอน แต่อยู่ที่ตัวคุณนะว่าคุณจะคว้ามันมาหรือเปล่า เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนานาจิตตังมาก บางคนก็ หลอกล่อด้วยสิ่งนู้นสิ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันให้ดีเนาะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วจะเป็นอย่างไร คนที่มีคู่แล้ว บางคนนะ กลัวที่จะเสียแฟนไป เพราะว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันเป็นเดือนที่5ย่างเข้าสู่เดือนที่6มันมีโอกาสที่คุณน่ะ จะเกิดการเหมือน เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะเลิกกับแฟน มีโอกาสที่จะตัดสินใจอยากเลิกเบื่อแล้ว แล้วก็อยากไปหาคนใหม่นะคะ แต่พอเข้าสู่เดือนมิถุนายน คือครึ่งปีหลังพอมิถุนายน คุณจะเห็นคุณค่าของคนรักของคุณมากขึ้น เพราะว่าอะไรรู้ไหม คู่ของคุณนะคะ เขาเริ่มที่จะ มีคุณงามความดีเกิดขึ้น คือเริ่มมีเงิน เริ่มมีทรัพย์ อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้คุณ คือเรียกว่าหลังจากที่เขาเนี่ย ไม่ค่อยสนใจคุณ อยู่ๆดวงชะตาก็พลิกผัน เขากลับเข้ามาสนใจคุณมากขึ้น เริ่มที่จะให้นู่นให้นี่ ให้เงินให้ทอง เริ่ม ให้ความหวังเรา ให้เริ่มที่จะเหมือน มันเป็นหลักเป็นแหล่งมากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้นนั่นเอง ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกในเรื่องของความรักเช่นกันนะคะ ดวงความรักเนี่ย มีโอกาสที่จะพลิกผันหลังจากที่ได้ มีความรู้สึกว่าอาจจะต้องเลิกกันในช่วงพฤษภาคมเนาะ ทุกอย่างก็จะเป็นไปด้วยความราบรื่น ให้ระวังนิดนึงนะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ก็คือยังไงคุณยังตกอยู่ในเกณฑ์ของความมีเสน่ห์ครึ่งปีหลัง ระวังคนจะเข้ามาหลอก ระวังในเรื่องของความรักที่อาจจะตัดสินใจพลาดพลั้งได้ ส่วนใครที่ กำลังรอคอยอะไรบางอย่างจากคนรักนะคะ ถามว่าจะมีโอกาสสำเร็จไหม คนรักของคุณยังคงที่จะเหมือนพยายามทำให้ต่อไปแต่ยังไม่สำเร็จนะคะ พยายามทำให้นั่นหมายถึงว่าได้ลงมือทำให้คุณแล้ว แล้วคุณก็จะเหมือนได้รับข่าวดีในช่วงปลายปีอีกด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ นิดนึงก็คือรวมถึงคนที่อยากจะแต่งงานนะ ปลายปีก็มีโอกาสลุ้นนะคะในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ หลังจากที่ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์การเจ็บออดๆแอดแอด ตั้งแต่ น่าจะสักพักหนึ่งแล้วล่ะสักพักหนึ่งแล้วล่ะสักพักหนึ่งตอนนั้นตอนที่ดูคลิปแม่หมอนะ <laughs> น่าจะสักพักหนึ่งแล้วก็คือว่าเจ็บนู่นเจ็บนี่ปวดท้องเป็นนู่นเป็นนี่นะคะไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่าใจมันอ่อนแอร่างกายมันก็เลยอ่อนแอ <laughs> ชาวราศีพิจิกรู้สึกว่าหน่อมแนม รู้สึกว่าร่างกายสุขภาพที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมันไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่มันก็เพลียง่ายมันก็ไม่ค่อยสู้ดีทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่ คราวนี้ครึ่งปีหลัง ทุกอย่างจะกลับจากร้ายกลายเป็นดีหมดเลยโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพนะคะเกณฑ์ด้านสุขภาพของคุณเนี่ยคุณจะมีความกระปี้กระเป๋ามากขึ้นนะคะจนกระทั่งแบบสามารถถอดรองเท้าเดินได้เลยใครที่เหมือนเป็นลูกคุณหนูหรือคุณชายที่เคยแบบอยู่บน วิมานเมฆ <laughs> กลับอยากที่จะถอดรองเท้าเดินอยากจะใช้ชีวิตแบบลุยๆคุณจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมอย่างเช่นเล่นกีฬาอะไรที่มันลุยๆมากขึ้น ไม่ใช่กีฬาที่มันหน่อมแนมแค่ อะไรภายในบ้านหรือที่คุณทำอยู่เป็นปกตินะคะคุณมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตโลดโผนมากขึ้นเพราะว่าร่างกายคุณสุขภาพของคุณแข็งแรงและมันมีความแบบฟิต ฟิตผู้ชายก็กล้ามขึ้นผู้หญิงก็แหม firm มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุขภาพของคุณค่อนข้างที่จะดีงามคุณมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมอะไรที่มันดู strong มากขึ้นซึ่งเหมือนคุณรู้แล้วว่าสุขภาพของคุณคุณต้องดูแลมากๆเพราะที่ผ่านมาใจมันอ่อนแอร่างกายมันก็อ่อนแอนะคะ <laughs> มันเริ่มดีขึ้นนะคะเริ่มดีขึ้นก็เป็นอะไรที่เหมือน สามารถออกกำลังกายแบบหนักๆได้มากขึ้นเพราะร่างกายคุณมีความพร้อมมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะ คราวนี้นะคะชาวราศีพิจิกนะคะช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเดินทางมากขึ้นอย่างเช่นมีโอกาสได้ไปนู่นไปนี่จะไปบ่อยขึ้นกว่าเดิมไปต่างจังหวัดหรือเดินทางด้วยเรื่องของงาน เรื่องของงานเรื่องของการแบบว่ามีคนอยากเจอหรือต้องไปเจอใครอะไรเงี้ยจะมีการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นมากขึ้นดังนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะไม่ได้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุเลยแต่ให้ระวังในเรื่องของความใจร้อน เพราะว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยค่ะคุณจะมีโอกาสเหมือนเห็นอะไรแล้วก็หงุดหงิดหรืออาจจะมีใครบางคนมาทำให้คุณหงุดหงิดใจทำให้ใจร้อนแล้วก็ผลีผลามทำอะไรโดยไม่ยั้งคิดซึ่งอาจจะเป็นผลเสียตามมาได้นะคะอย่างเช่นคุณอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทกับคนอื่นดังนั้นเนี่ยมันจะสอดคล้องกันทั้งหมดเลยตั้งแต่ดูมาก็คือในเรื่องของความรักด้วยนะคะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องทะเลาะวิวาทซึ่งอาจจะเกี่ยวกับความรักเป็นได้หรือการ ความอิจฉาริษยาใดๆนะคะก็แล้วแต่ละเคสนะแล้วแต่ละเคสแล้วแต่ละบุคคลนะเพราะว่ามันมีเกณฑ์การทะเลาะมีเกณฑ์ของความว่าภาวะอารมณ์เกิดขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะคุณเนี่ยต้องยับยั้งให้มากๆเพราะช่วงประมาณสิงหากันยาช่วงนั้นอาจจะต้องมีเกณฑ์การทะเลาะวิวาทกับบุคคลอื่นได้ ก็ มันจะเป็นตัวปัญหาหลักเลยแหละที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถก้าวผ่านอารมณ์ของคุณได้ไม่สามารถก้าวผ่านสติได้นะคะแม่หมอก็เลยอยากเตือนนะในความมุ่งหวังของคุณนะคะถ้าอะไรที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งเพื่อเอาชนะคนอื่นขอให้คุณหยุดเพราะว่าคุณอาจจะสำเร็จนะเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนเก่งอยู่แล้วล่ะชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณอาจจะสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังแต่คุณอาจจะต้อง ทำร้ายคนอื่นต้องนับศพทหารนะคุณจะยอมไหมคุณอยากให้ทหารตายไหมนะคะเพราะฉะนั้น ความมุ่งหวังใดๆก็แล้วแต่เอาชนะอุปสรรคด้วยตัวคุณเองอย่าไปทะเลาะวิวาทกับใครนะคะเราจะเป็นผลดีที่สุดสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ต่อไปในเรื่องของการทำบุญแล้วก็กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็เหมือนกันก็คือช่วงครึ่งปีหลังนะคะ แม่หมอก้อยแนะนำในทางของแม่หมอนะคะเพราะว่าแม่หมอก้อยเนี่ยก็คือไหว้ทุกที่เลยไหว้สักการะ ที่ไหนมีแม่หมอไปที่นั่นถวายอะไรใดๆนะไม่ว่าจะขอองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดวารามที่ไหน อยากให้เป็นพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเนี่ยเน้นมาลัยสีขาวแดงก็คืออาจจะเป็นมะลิหรืออะไรก็ได้กับสีแดงขาวแดงนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นเคล็ดลับส่วนตัวด้วยนะคะเป็นเคล็ดลับก็คือสีขาวเปรียบเสมือนความบริสุทธิ์สีแดงเปรียบเสมือนชัยชนะ ถวายพวงมาลัยขาวแดงนะคะความบริสุทธิ์แล้วเราเหมือนแบบจะได้รับชัยชนะอันบริสุทธิ์โดยที่ไม่เบียดเบียนใครเราจะได้รับความประสบความสำเร็จโดยที่ไม่เบียดเบียนใคร อย่างนี้ก็ได้ใครที่อยากจะบนบานศาลกล่าวนะคะที่ไหนก็บนบานด้วยมาลัยดอกไม้ขาวแดงหรืออะไรเกี่ยวกับขาวๆแดงๆเนี่ยค่ะจะนำไปสู่เส้นชัยที่บริสุทธิ์ไม่เบียดเบียนใครไม่เอารัดเอาเปรียบใครนะคะแถมให้อีกนิดนึงเนาะแถมให้อีกนิดนึงก็คือว่าชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งปีหลังให้ระวังการตั้งครรภ์อีกด้วย <laughs> ใครที่ไม่พร้อมตอนนี้ก็ดูแลกันเองนะคะแต่ใครที่พร้อมแล้วก็เป็นโอกาสอันดีงามที่คุณจะมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์มีบุตรชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ในช่วงครึ่งปีหลังอีกด้วยนะคะ <laughs> ค่ะโอเคสำหรับวันนี้แม่หมอก้อยไปก่อนก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกคนนะคะมีความสดใสต้อนรับครึ่งปีหลังนี้นะคะขอให้ทุกคนอุดมสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์และก็กำลังใจที่ดีงามแล้วก็ มีแต่มิตรนะอย่าได้มีศัตรูนะคะวันนี้แม่หมอก้อยไปแล้วอย่าลืมกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะชาวราศีธนูค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ